เก็บผักกระถินพี่น้องอันนี้ยอดกระถินได้นี่ เนี่ย ดอกสีม่วงนี่ อันนี้คือกระถินจ้ะ เอิ้นว่ากระถินเพราะว่า รสชาติมันไข่ผักกระถินบ้านเฮาเนาะ มื้อนี้ Yay Yao สิตำบักทั่ว เก็บไปกินกับตำบักทั่วพี่น้อง นี่ ให้มาดอกสีม่วง เนี่ยกินได้จ้ะ นะรสกระถินบ้านเฮาแหละ รสชาติเดียวกันนี่ นี่ผักป่าบ่ได้เสียเงินซื้อจ้ากินได้พร้อม Yay Yao กินหลายเทื่อแล้ว อืม ก็โอเคอยู่เด้อล่ะ กินกับป่น กับป่นกับแจ่วกับไอ้นี่ล่ะ เก็บไปก็กินโลดบ่ต้องล้างยากเพราะว่า มัน ดอกมันก็กินได้พี่น้อง เนี่ย เก็บไปซุปแป้งทอดใช่ปะ นี่เด้โอ้ยหลาย นี่ ยอดอ่อนๆ พี่น้องเอ้ย บ่อึดผักกินมาอยู่เมืองฝรั่ง ฝรั่งเขาบ่กินคนไทยกินเองจ้า และคนอีสานเราก็กินไปทุกอย่าง กินจนว่าเพื่อน ประเทศภาคอื่นเขาก็กินน้ำเนาะ เนี่ย หยอกงามๆพี่น้องเลย เนี่ย กินได้ Yay Yao สิเก็บเอาแต่พ่อกิน เมื่อนี้ นี่เด้ ดอกสีนี่ นี่ดอกงามๆดอก นี่ ไปซุปแป้งทอดกับสีอร่อยได้เนาะคิดว่าวะ เนาะ ผักกระถินฝรั่งจ้าตัวนี้นะนะ เนี่ยดอกสีม่วง หญ้าเอ็นยืดก็เก็บมาแล้ว เก็บไปกินกับป่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเท่านี้ก่อนละพ่อใหญ่เอิ่นแล้ว ค่ำแล้วหาโมงยังมาหอดบ้านอยู่พี่น้องเอ้ย ขน่อยก็ได้ เออเลาะป่าเลาะโด่งเก็บผักนั่นผักนี่หญ้าเอ็นยืดก็เก็บ ว่าจะไปต้มเพราะสั่นลองเบิ่งก่อน เท่านี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้า เนี่ย ดอกสีม่วงสวยดี
One, two, three, come on!
Come on, come on.